น้
นี่ชุดนอนนะเนี่ย
อืม
แม่แม่ส่งมาให้นะชุดนอนเนี่ย
มันตัวหอมที่แท้
จ้าตาแน่นตึ๊บเลย
เนื้อตัวแน่นปุ๊บจำมั่มเสียจริงนะน้องเอ๋ย
ไหนตบมือแปะแปะให้ดูก่อนตบมือด้วย
แต่ตัวมือแปดนี่ทำไงคุณต๋องบอกไงเวลารักเวลารัก
แปะ ตบมือแปะแปะ
เวลารักเลยรักรักทำไงลูก
ตบมือรัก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 ก่อนขอบคุณ
รักรักทำนี้รักเออรักทำ
ำโอ้ยอย่าบังคับ
รักอย่าบังคับ
อย่า
นี้
บังคับโอ้
บังคับ อย่า
รักคำ
ยเขาเป็น
บังคับ
นี้ไม่ใช่สอนลุงต๋องไม่ได้บังคับ
ศิลปิน อืม
โอ้
ไหนรักทำไงรักเออรัก
โอ
รักอย่างนี้ทำไม่เป็นอย่ามา
เออรักเออรักคำนี้
เ
ทำ
เก่ง
อย่า
ออลุงต๋องพูด
ไหน
อย่า
เฉยๆนี่ลุงต๋องพูดเฉย
ไหนรักทำไงลูกรักทำไง
รักน้องรักกันลูกเอารัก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 
น้องรักทำไงรักทำไงลูก ไหนรักทั้งสองดิรักทำนี้ทำนี้ทำนี้รักรักทำนี้รักทำมือนี้
รัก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 
รัก รักอะไรรักรักเออรักเออ
อะรัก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 
อย่างนี้เขาเรียกว่ารักกันลูกนะ รู้ไหมคะ ไหนรักทำไงทำไงรักอ่ะ
ไหน อะรัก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 
ไหนรักทำไงอ่ะทำมือสองข้างเอาไงอ่ะรักทำไงไหนรักทำไงรักไหนรักทำไงลูกรักไหนหนูทำเองไงรักรักเออ
โอ้รักอย่างนั้นโอ้ยรำคาญเออรัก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 เออเก่งทูจ้าแล้วลูกทูจ้าสวยๆก่อนอืมทูจ้า
รักเออเก่ง อันนี้คือทำรัก อันนี้คือรักนะอื้
อี
อ
อันนี้ยิ้มนะคะไม่ได้ร้องไห้นี่ยิ้มนะคะ
เก่ง
อาจจะแยกหน้าไม่ออกเพราะ NG ทิวออก
อ่ะอ่ะอ่ะอันนี้ อันนี้ทุจ้าลูก
ไม่ได้แบ่งโซนถ้ามี NG ทิวจะแบ่งโซน
อันนี้ทุจ้า อันนี้อันนี้ อันนี้ทุจ้าทุจ้า
เอ้ยอย่าบังคับอย่าบังคับ
เออเก่ง
รักยังไงลูกลุงต๋องทำไม่เป็นหรอกไหนน้องทำให้แม่ดูสิคะลูก
ไหนครับนะไหนรักทำไงลูก
รักสิคะ
ไหนแม่ดูซิรักไง
จ้ะ
ๆโยกดีกว่า
รักยังไงลูกจ๋า
ไหนรักทำไงรักที่หนูทำเมื่อกี้รักทำไงไหนรักทำไงไอ้เอาเอารักไงรักไงไหนรักทำไงรักรักรักเออทำ
อะโยกดีกว่า
รักเก่งมาก
เองนะรักเออเก่ง
เออ
เก่งตบมือ
ตบมือแต่
ตบมือเก
ตบมืออ่าเก่ง
่ งเก
เออตบมือแปะ
่ง
ตบมือ
แปะ
เก่งมากตบมือมองด้วยแม่อยู่นี่ลูก
เออเก่ง ทำไมทำไมหนูเก่งอะลูกทำไมหนูเก่งอะ
แม่อยู่นี่น้อง แม่อยู่นี่ลูกอ้วน
ทำไมหนูเก่งอะหนูแม่อยู่นู่น
แม่อยู่นี่น้องจ๋าลูกอยู่ทางนี้ ทางนี้อ้วนเอ้ย
เออทำไมหนูเก่งจังเลยลูกตบมือแปะแปะ
เก่งเอ้ยเก่งมากเก่งมากตบมือแปะๆเลย
อะรัก นี่คือทำรักเวลารักนะทำไงนะทำไมลูก
รักรักทูจ้าล่ะลูกทูจ้าล่ะคะทูจ้ายังไงคะอาเจอจะตบมือตบมือเก่งจังเล
เออตบมือแปะเออ เออโอ้โหเก่ง
ย ที่สุดเลยลูกที่สุดเลย
มาหรอก ตบมือแปะ
โอ้ยพยายาม
โอ้ยเก
แปะตบมือเออ
จะหวัดดีไงพยายามจะ
่ง
สวัสดีทุจ้
หวัดดี
ทูจ้าทูจ้าพ่อพ่อแม่แม่ที่
าโอ้เก่งเว้ย
เออ
เมตตานะลูกนะ
เก่งเว้ย วันเก่งเว้ย
เอ อ เก่งมากเก่งมาก รักสิลูกรักสิโอ้ยรัก
เออรักรัก
โอ้ยละ
โอ้ยรักรักต้องประสาน
รักอืมอันนี้อันนี้คือรักอันนี้คือรัก
เออประสานถูกแล้วถูกแล้วลูกถ้าประสานรักรัก
อันนี้คือรัก
อะตบมือแปะแปะด้วยลูกตบมือยังไงคะตบมือกันแล้วกะกะกะ
แต่เดี๋ยวนี้เวลาร้องเดี๋ยวนี้เวลาร้องเพลงเขาจะตบมือด้วยนะ
ว่าถือว่าเก่ง นี่ เออ เออถือว่าเก่งอันนี้อันนี้ทุจ้าอันนี้ทุจ้า
ตบมือเนี่ยตบมือถูกแล้วถูกแล้วทุจ้า ทุจ้ามือตรงลูก
อันนี้คือทุจ้า
เก่งมากเนี่ยหนึ่งขวบเราฝึกได้อย่างนี้แล้วค่ะแน่
เก่งเก่ง
อะรักอีกทีสิคะลูกอะรัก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 
ไอ้รักทำไรรักรักทำไงไหนรักไหนรักทำไงอ่ะเดี๋ยวต้องต้องช่วยอ่ะรักทำไงรักทำไงรัก
อะรักรักไหนรักสิลูกรักรักก่อนเลย อะรักพ่อจ๋าพ่อจ๋ามาแล้วพ่อจ๋าแล้ว
รักอ่ะรัก เออรัก
โอ้ยเก่งเอ้ย
เออเก่ง หนูเก่งลูก
ขอบวันนี้เขาชมชื่นชมลูกชื่นชมโอ้ยชื่นชม
เออหนูเก่ง เออหนูเก่งเออเก่งหนูเก่ง
เนี่ยใครบ้างไม่หลงเนี่ยดูดิ
เออหนูเก่งโอ้โหเก่งเก่งหนูเก่ง
โอ้อ้อนอ้อนอ้อนโอ้ยโอ้ยลงอ้อนอ้อน
โอ้ยอ้อนลุงต๋อง
เออหนูเก่งเออ
ลงตอง
ปกติไม่ให้
อ๋อทู
อะทุจ้าอันนี้
ลุงต๋องจับนะลูกโอ้
จ้าทูจ้าเก
ทุจ้า อันนี้ทุจ้าเก่
ยเก่
่
ง
ง
ง เก่งมากลูกเก่งมากเก่งมาก
ว่าทำไมหนูเก่งอะลูก
น้องเก่งมากลูก
พรุ่งนี้วันเกิดแล้วเหรอ
อ๋อ
อ่าเก่งมากเก่งมากเลย
หนูเก่ง เออ แล้วตบมือแปะแปะทำไง
ตบมือแปะไงตบมือแปะก่อนเร็วตบมือแปะ แปะ
ช่างมาเหรอ
ตบมือแปะแปะ
ฮะ
ช่างมาเหรอ ทำไมอ่ะ
โอ้ยเก่งทำไมหนูเก่งจังเลยลูก
จ๋าเก่งจังเลยเอาขอบคุณค่ะก่อนคุณค่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้วันเกิดแล้วขอบขอบคุณค่าก่อนลูกขอบคุณค่าขอบคุณค่าอ่ะทำมือไงขอบคุณค่า
เอาขอบคุณค่ะสวยๆก่อน
ทุจ้าทุจ้าทุจ้าไงทุจ้าไง
ตัวจ้า
ทุจ้าไงไหนทุจ้าดูไหนทุจ้าที่หนูทำเมื่อกี้เนี้ยทุจ้า
ทำยังไงนะ รักรักรักแม่ก่อนนะอ้วนเอ้ยรักยังไงคะลูก
พูดอะไรอ่ะ
อ้วนรักแม่เหรอรักยังไงคะ
เออเก่งว่ะ
อะไรคะลูก
เก่ง
จะเมื่อยแล้วลูกอะตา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 ไม่ไหวแล้ว
ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว
ไม่ไหวแล้วไม่เอาแล้วไม่เอา โอ้จบกัน
ไม่เอาแล้ว ไม่เอาแล้วอย่าบังคับมาก
ไม่เอาแล้วคือจบก็คือจบ
ไม่เอาแล้ว
เอาไหมลูกทำต่อไหมลูกอ่ะรักรักก่อนได้ไหมรักได้ไหมลูกทำไหมรักไหมรักไหมน้อง
มีทุกอารมณ์
รักได้ไหมลูก
เอาไหม
ทำได้ไหม
ไม่ไม่ไหวไม่ไหวบอกแม่ไปไม่ไหวแล้ว
อ่ะอ่ะไม่ไหว อ่ะรักรักรักก่อนลูกรักรักก่อนขอบคุณค่าก่อนแล้ว
ถ้าไม่ไหวบอกแม่ใส่หน้าอย่างนี้ใส่หน้าไม่ไหวแม่ไม่ไหว ไม่เอาไม่เอา
ได้ไหมได้ไหมรักได้ไหมลูก
บอกแม่ด้วย บอกแม่ไม่ไหวลูกไม่ไหวไม่ไหว ไม่เอาไม่เอาไหม
โอ้ บ่นละ
หมดทานหมดละ ทานหมดแล้วพรุ่งนี้จะมากินเค้กไม่ได้เลย
ไหนรักอีกทีติลูกรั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 กวันเนยแม่อยู่นี่อ่ะรัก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 
เก่งขึ้นเยอะ อะเก่งขึ้นเยอะเลยอะเก่งขึ้นเยอะเลย
ตา ตา
มันไม่มีของที่มันมีเสียงอ๋อมีเสียงอันนี้มีเสียงเนี่ย
อ่ะทุจ้าพ่อพ่อแม่แม่ที อ่ะทุจ้าทีเดียวทุจ้ากับบีบบีบได้เนี่ย
อุ้ย
อุ้ยตกใจ
อุ้ย
อุ้ย ไอ้บ้า
อ่ะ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 
เออกอดน้องก่อนกอดน้องก่อนลูก
อ่ะกอดน้องกอดน้องอ่ะอ่ะกอดน้องอ่ะ
กอดน้องกอดน้องอ่ะรักน้องก่อนรักน้องก่อนรักน้องไงคะลูก
อ่ะหนูกอดน้องไงกอดน้องกอดน้อง อันนี้กอดน้องกอดน้องไง
อ่ะตาตาตาเอ
อ่ะหนูกอดน้องกอดน้องไง
้ยอาทำเอ้ยรักน้องอ่ะรัก
อ่ะกอดน้องกอดน้องไงอันตองช่วยตองช่วยค่อยๆสอ่ะกอดน้องรักน้อง เออเออ
นะ
รักน้อง
อุ้ยเก่ง เก่งจังเลย
เออรักน้อง
รักน้องเหรอลูกเหรอ เก่ง
เอ้ย
อ้าว
เดี๋ยวดูคำหา เดี๋ยวคำหาเอง
หัวเราะ
ไหนดูคำหนูคำหาลูกคำหาดิอยู่ไหนไหนหนูคำหาดิอังตองช่วยคำหาอ่ะใช่ไหมใช่ไหมหนูคำหาลูกอ่ะอันใช่ไหมใช่ไหมอ่ะอ่ะใช่จับดิใช่ใช่ไหมใช่ไหมหยิบขึ้นมา
โยกโยก
อ่ะอ่ะหนูคำหาลูกหนูคำหา นี่เขาอยู่ทางนี้กัน
อ้วนแม่ทางนี้ลูกอ้วนแม่อยู่ทางนี้ลูก
พี่ต๋องลองเอาหมอนข้างของเขาอะที่เขาชอบเล่นอะดูดีแล้วเอามาแตะแตะมือเขาอะดูดิเขาจะคว้าไหม
ไหนวะอยู่ไหนวะ อยู่ไหนอะ
สีขาว
นี่
เออนั่นแหละไม่ใช่ไม่ใช่อีกอันหนึ่ง
นี่เหรออุ้ย
เออ
อื้อหือมีมีเอ๊ะ
อ่ะแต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 ะมือเขาก่อน
อันนี้ชอบเล่นจริง
อ่ะแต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 ะมือเขาก่อนดูดิว่าเขา
อ่ะมีกลิ่นน้ำลายเนี่ยอันนี้หมอนข้างใคร
อ่าดูดิว่าเขาจะรู้ไหม
อันนี้หมอนข้างใคร อันนี้หมอนข้างใคร หมอนข้างหนูว่ะอ่ะอ่ะใช่ไหมใช่หมอนข้างหนูไหมใช่หมอนข้างหนูไหมเนี่ย อันนี้ใช่หมอนข้างหนูไหม
พอรู้ว่าเป็นของเขาไงพอ
ๆเออ
เออหมอนข้างของเขา
รู้ว่าเป็นของเขา
อันนี้หมอนข้างของเขาเออของน้องก็มีแต่กลิ่นน้ำลาย
ของน้อง
น้องช้างเขายังไม่ค่อยคุ้นไงยังไม่ค่อยคุ้น
เออ อันนี้มีแต่กลิ่นน้ำลาย
อันนี้แม่ซื้อให้
เออ มีแต่กลิ่นน้ำลายกอดเอออ้วนเอ้ย
ของแม่หนูก็ต้องรักนะของแม่ฟ้าเนาะน้องเอ้ย
เนี่ย มีแต่กลิ่นน้ำลายเนี่ย อืมมีแต่กลิ่นน้ำลายตัวเองนะเลยโอ้โหรักโอ้โหปัดปัดปัดเออปัด
ปกติซักซักอาทิตย์ละครั้งซักอาทิตย์ละครั้งอยู่แล้ว
เออปัดเออชื่นใจชอบใจของเขาไง
ชอบใจ
อันนี้ของโปรดเขา ของโปรดเขา
ของโปรดเหรอลูกเหรอ ของโปรดใครลูก ของโปรดใครคะอะตุ๊กตาของใครคะ
ของโปรด
อะตาตา
ลอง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 เอาออกแล้วก็เอาเอาช้างเข้ามือดิ
ของโปรดของน้อง เดี๋ยวหาเดี๋ยวหา
เดี๋ยวหา
ไอเดี๋ยวลองเอา
ไม่ปล่อยแล้วไม่ปล่อยแล้วเงี้ย
น้องเอ้ย
อย่าไปขัดใจเลยคนกำลังเล่น
ดีใจอะดีใจ
ชอบมอง
ชอบไงของโปรดเขา
ชอบของโปรดเขา
ของโปรดเขา
นี่แหละของเล่นของกอหญ้า
มันขยำมันติดมือไง
ซื้อให้เขาไง
เออของชอบหรือเปล่า
แต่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 อันไหนทูจ้าทูจ้าก่อนทูจ้าก่อนยายรักรักไม่ทำเออไม่ทำ
ทำเสียง ไม่รักไม่เอาแล้ว ไม่เอา
อ่ะทูจ้าก่อนอ่ะทูจ้าก่อนทูจ้าก่อนรักรักก่อนลูกรักก่อนแล้วอ่ะทูจ้าทูจ้าทูจ้าอ่ะรักรักให้แม่ก่อนแล้ว
อันนี้หมอน อันนี้หมอนใบโปรดเลย
ทำได้ไหมคะ
ขยำแล้วมันเคี้ยวอะ
ทำได้ไหมน้องทำให้แม่ได้ไหมทำหรือไม่ทำลูกอ่ะรัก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 ก่อนไม่ทำ
หมอนใบ ไม่เอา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 ทุจ้า
ดูนางทูจ้า